ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อชูหงชิงค้นพบว่าเฉินเซี่ยงกำลังจ้องมองมา นางก็ไม่ได้รู้สึกเขินอายหรือรำคาญใจเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งนางยังหันมาส่งยิ้มให้กับเขาเป็นระยะระยะ ท่านประมุขได้ยินว่าร้านขายยาของพวกเจ้ากำลังจะมีการประชันกันจึงสั่งให้ข้ามาคอยดูเพื่อไม่ให้พวกเจ้าเกิดความขัดแย้งที่อาจชักนำไปถึงการต่อสู้ข้าเป็นหญิงสาวที่บอบบางไม่ชื่นชอบในการต่อสู้อย่างแท้จริงชูหงชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มเบิกบานก่อนจะชำเลืองมองมายังเฉินเซี่ยงพร้อมส่งยิ้ม ยู่หยานยกฝ่ามือปิดตาของเฉินเซี่ยงอย่างเร่งรีบเขากังวลว่าชายหนุ่มที่มาจากป่าเขาอย่างเฉินเซี่ยงจะต้องหลงเสน่ห์ของชูวงชิง ดังนั้นเขาจึงพยายามขัดขวางเอาไว้ โกหกอย่างเจ้าเนี่ยนะหญิงสาวที่บอบบาง ยู่หยานแค่นเสียงขุ่นจากท่าทางที่เขาได้แสดงออกมาทำให้ดูเหมือนว่าเขาเคยตกอยู่ในเสน่ห์ของนางมาก่อน ในที่สุดเฉินเซี่ยงก็สามารถละสายตาออกจากชูหงชิงได้อย่างไรก็ตามเขายังคงถูกยู่หยานใช้ฝ่ามือประคองใบหน้าให้เบนเบี่ยงไปทางอื่น หลู่หญิงน้องชายผู้นี้เป็นคนของเจ้าอย่างนั้นหรือ แม้ว่าเขาจะไม่ได้บ่มเพาะกายาแห่งเต๋าแต่ข้าสามารถสัมผัสได้ว่าพลังอัคคีแห่งเต๋าในร่างกายของเขามีความพิเศษชูหงชิงไม่สนใจยู่หยานนางหันไปสอบถามกับหลู่หญิง เขาหลู่หญิงกำลังจะกล่าวทว่ายู่หยานได้กล่าวแทรกขึ้นทันทีว่าแน่นอนเขาเป็นคนของร้านขายยาแห่งนี้อีกทั้งยังเป็นน้องชายของข้าเจ้าเลิกคิดที่จะล่อลวงเขาด้วยอำนาจเสน่ห์ไปได้เลย ข้าแค่คิดว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีหากว่าเข้าร่วมกับนิกายวิญญาณอัคคีชูหงชิงกล่าวยิ้มยิ้ม พูดแบบนี้กับทุกคนเสมอซึ่งพวกเขาเหล่านั้นได้ตกตายไปหมดแล้ว เจ้ามักจะอ้างว่าการเป็นสมาชิกนิกายดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่แท้จริงแล้วคนที่เข้าร่วมนิกายวิญญาณอัคคีมีเงื่อนไขมากมายและมีหลายคนก็ถูกส่งให้ไปตาย ยู่หยานกล่าว น้องชายเจ้าสามารถพิจารณาดูก่อน หลู่หญิงกับหนิวหาวต่างมาจากนิกายวิญญาณอัคคีของพวกเราพวกเขาฝึกฝนการปรุงยามาจากนิกายวิญญาณอัคคีชูหงชิงกล่าวเป็นเพราะนางได้เห็นว่าเฉินเซี่ยงมีอำนาจพลังที่กล้าแกร่ง นางจึงค่อนข้างให้ความสนใจ หลู่หญิงกล่าวหยุดพูดไร้สาระตาเท่าหนิวเจ้าต้องการจะประชันกับข้าไม่ใช่หรือ รีบหน่อยพวกข้ายังมีเรื่องที่จะต้องไปทำหนิวห่าวผลักชายหนุ่มคนหนึ่งออกมาเบื้องหน้าพร้อมกล่าวขึ้นว่านี่เป็นลูกศิษย์ของข้าเขาไม่พอใจนักปรุงยาในร้านของเจ้า ดังนั้นเขาจะแข่งขันปรุงยากับคนของเจ้า เจ้าคงไม่ปฏิเสธหรอกนะ แต่ถ้าเจ้าปฏิเสธข้าก็ไม่เป็นไรข้ารับรองว่าจะไม่หัวเราะเยาะเจ้าและไม่นำเรื่องที่เจ้ากลัวจนไม่กล้ารับท้าไปแพร่งพรายที่ใด เมื่อเจ้ากล้าท้าทายข้าจะปฏิเสธได้อย่างไร หลู่หญิงกล่าวเสียงขุ่นก่อนจะควักตราหยกสื่อสารออกมาพร้อมติดต่อไปยังนักปรุงยาของเขา เฉินเซี่ยงสังเกตไปที่ลูกศิษย์ของหนิวห่าวชายคนนี้แม้ว่าผิวเผินจะดูเป็นคนซื่อๆทว่ากลิ่นอายแห่งพลังเพลิงที่ปรากฏนั้นบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ไม่นานชายผอมสูงก็เดินลงมาจากบันไดเมื่อชายคนนั้นได้เห็นลูกศิษย์ของหนิวห่าวจึงขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักลูกศิษย์ของหนิวห่าว เจ้าสามเจ้าคิดว่าสามารถเอาชนะชายคนนั้นได้หรือไม่ หลู่หญิงถามขึ้น ข้าสามารถเอาชนะได้ เจ้าสามกล่าวขึ้นด้วยความมั่นใจดีตอนนี้มาเริ่มกันเลยในเมื่อฝ่ายข้าเป็นผู้ท้าทาย ดังนั้นฝ่ายเราจะกำหนดกฎเกณฑ์ในการแข่งขันนั่นคือกลั่นเม็ดยาจุดประกายภายในเวลาสองชั่วยามหนิวห่าวกล่าวใช้อุปกรณ์และวัตถุดิบของตนเอง ผลแพ้ชนะจะตัดสินด้วยปริมาณและคุณภาพของเม็ดยา เฉินเซี่ยงพยักหน้าตามอย่างลับๆเขาเห็นด้วยกับกฎเกณฑ์ดังกล่าวซึ่งมันมีความยุติธรรมต่อทุกฝ่ายแต่สิ่งที่ทำให้เขานึกประหลาดใจนั่นก็คือพวกเขาจะแข่งขันการปรุงเม็ดยาจุดประกาย ย่อมหมายความว่าเม็ดยาชนิดนี้แท้จริงเป็นเม็ดยาพื้นฐานที่นักปรุงยาต่างเข้าใจวิธีการปรุงมันมิฉะนั้นแล้วมันจะไม่วางขายกันในราคาย่อมเยา ไม่มีปัญหาตอนนี้มาเริ่มกันเลยข้าจะได้รีบไปจัดการธุระ หลู่หญิงกล่าวหลังจากนี้เจ้าจะไม่สามารถท้าทายข้าได้อีกจนกว่าจะครบหนึ่งปี ตก ตกลง หนิวห่าวพยักหน้าพร้อมยิ้ม เห็นได้ชัดว่าหนิวห่าวมีความมั่นใจอย่างยิ่งไม่เช่นนั้นแล้วมันคงไม่กล้ามาหาเรื่องจนเกิดเป็นความวุ่นวายตอนนี้มีผู้คนปรากฏตัวเพื่อดูชมการประชันซึ่งหลายคนเป็นผู้มีชื่อเสียงเฉินเซี่ยงสามารถสังเกตได้จากการแต่งกายของพวกเขาเหล่านั้น เวลานี้เฉินเซี่ยงกำลังตั้งตารอดูการแข่งขันของผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาในยุคปฐมกาลแห่งความโกลาหลว่าจะมีความน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรบ้าง ทั้งสองฝ่ายต่างนำสมุนไพรส่วนผสมและเตายาออกมาจัดเตรียมหลังจากที่ผลัดกันตรวจสอบเมื่อวัสดุและอุปกรณ์เหล่านั้นไม่มีปัญหาใดๆจึงเริ่มการปรุงยาในทันที เมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงได้เห็นสมุนไพรส่วนผสมของฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันเป็นไปตามที่เขาได้คาดการไว้เพราะมันมีส่วนผสมของเม็ดยาผสานกระดูกนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีผลไม้ขนาดเล็กสีขาวและสีดำแน่นอนว่าผลไม้สีดำนั้นคือผลเทพผสานกระดูก ส่วนผลไม้สีขาวเฉินเซี่ยงไม่เคยได้เห็นมาก่อน เขากำลังสงสัยว่ามันอาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถกลั่นปรุงผลเทพผสานกระดูกได้เนื่องจากผลเทพผสานกระดูกนั้นเป็นปัญหาใหญ่ในการสกัดกลั่นซึ่งเฉินเซี่ยงแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้สกัดกลั่นวารีอัคคี ทั้งสองฝ่ายต่างปลดปล่อยเปลวเพลิงอันรุนแรงเข้าสกัดกลั่นเฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสองคนนั้นสามารถควบคุมอำนาจพลังเพลิงได้อย่างดีเยี่ยม ขณะนี้เฉินเซี่ยงใช้เนตรแก่นวิถีมองสำรวจเข้าไปในเตาปรุงยาโดยตรงครั้นจึงรู้สึกตกตะลึงยิ่งเนื่องจากทั้งสองฝ่ายใช้กฎแห่งการสกัดกลั่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลูกศิษย์ของหลู่หญิงใช้วิธีการป่นส่วนผสมสมุนไพรให้กลายเป็นผุยผงก่อนจะใช้เปลวเพลิงแผดเผา ส่วนลูกศิษย์ของหนิวห่าวได้ใช้พลังเทพห่อหุ้มส่วนผสมสมุนไพรเอาไว้แล้วจึงใช้เปลวเพลิงเข้าแผดเผาสกัดกลั่น เฉินเซี่ยงจึงรับรู้ได้ทันทีว่าการปรุงยาในยุคปฐมกาลแห่งความโกลาหลนั้นมีหลากหลายรูปแบบวิธีการที่แตกต่างกัน สองชั่วยามได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีการนำเม็ดยาออกมาจากเตาทางด้านของเฉินเซี่ยงสามารถรับรู้ได้ก่อนใครว่าลูกศิษย์ของหลู่หญิงจะต้องพ่ายแพ้ อันที่จริงลูกศิษย์ของหลู่หญิงนั้นไม่ได้ถือว่าแย่เพราะเขาสามารถปรุงเม็ดยาจุดประกายได้ถึงสามเม็ดยาและสามารถเสร็จสิ้นกระบวนการปรุงยาได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วยามเสียด้วยซ้ำแต่ในทางกลับกันลูกศิษย์ของหนิวห่าวสามารถปรุงขึ้นได้สี่เม็ดโดยใช้เวลาการปรุงเกือบจะครบสองชั่วยามพอดี คุณภาพดีมากดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญในยุคนี้ล้วนเก่งกาจพวกเขาสามารถได้รับเม็ดยาในจำนวนมาก อีกทั้งยังควบแน่น แน่นเป็นเม็ดยาในคุณภาพสูง เฉินเซี่ยงเริ่มมีความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญในยุคสมัยนี้บ้างแล้ว ทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้นกระบวนการก่อนที่เวลาการแข่งขันจะสิ้นสุดลง ห้าห้าเท่าหลู่เจ้าพ่ายแพ้ นิ้วห่าวหัวเราะเสียงดังอย่างหยิ่งผยอง บ้าจริงทำให้จู่ๆมันถึงปรุงเม็ดยาได้ถึงสี่เม็ด ก่อนหน้านี้มันปรุงได้เพียงสองเม็ดไม่ใช่หรือ ลูกศิษย์ของหลู่หญิงกล่าวขึ้นอย่างตะลึงงัน ห้าห้าอย่าดูถูกศิษย์ของข้าผู้ที่สามารถเป็นศิษย์ของข้าทำเสียเมื่อไหร่ สำหรับการปรุงเม็ดยาจุดประกายได้ถึงสี่เม็ดถือได้ว่าเป็นผู้ที่เก่งกาจแม้ว่าเจ้าจะพ่ายแพ้แต่เจ้าก็ไม่ได้อ่อนหัดมันเป็นเพราะลูกศิษย์ข้าแข็งแกร่งเกินไป ดังนั้นอย่าได้นึกตำหนิตนเองห้าห้าห้าหนิวห่าวหัวเราะเสียงลั่น ทางด้านหลู่หญิงปรากฏสีหน้ากล้ำกลืนสำหรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ถึงเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งเพราะเรื่องที่เกิดจะแพร่กระจายไปทั่วทุกหย่อมย่านมันจะส่งผลกับธุรกิจของเขาโดยตรง ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าหนิวห่าวจะมีความรุ่งเรืองในธุรกิจจากการที่เขาเป็นฝ่ายเอาชนะ ชูหงชิงกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นว่าตาเฒ่าหลู่เจ้าพ่ายแพ้แล้วจริงๆโอ้ ด้วยกฎที่ยึดถือเจ้าจะต้องหยุดกิจการเป็นเวลาครึ่งปี ข้ารู้ดีไม่จำเป็นต้องย้ำเตือนหลู่หญิงแค่นเสียงขุนเขาไม่สบอารมณ์อย่างที่สุด เฉินเซี่ยงไม่เคยคิดเลยว่าผลพวงที่ตามมาจะร้ายแรงได้ถึงเพียงนี้สำหรับกิจการที่มีความรุ่งเรืองต้องปิดตัวลงอย่างกระทันหันถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ การประชันเพียงครั้งเดียวมันเพียงพอแล้วหรือ ข้าคิดว่าสมควรมีการประชันกันมากกว่านี้มันถึงจะสามารถชี้ชัดถึงศักยภาพโดยรวมของร้านค้าได้สำหรับการฝึกฝนให้มีความก้าวหน้าแล้วไปท้าทายอีกฝ่ายแม้ว่าจะเอาชนะได้แต่ข้าคิดว่ามันไม่น่าภูมิใจอย่างไรเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแน่นอนว่าเขาต้องการให้มีการแข่งขันที่มากกว่านี้ เมื่อได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงหลายคนจึงพยักหน้าอย่างลับๆเห็นด้วยกับคำกล่าวเหล่านั้น เฉินเซี่ยงยังกล่าวต่ออีกว่าผู้เฒ่าหนิวลูกศิษย์ของท่านคงจะซักซ้อมการปรุงเม็ดยาจุดประกายมาเป็นพิเศษสินะ แม้ว่าในด้านนี้เขาจะเก่งกาจกว่าลูกศิษย์ของผู้เฒ่าหลู่แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะไม่อ่อนแอกว่าในด้านอื่น ข้าจึงไม่คิดว่าการประชันเพียงรอบเดียวจะตัดสินแพ้ชนะได้ ยู่หยานตบไหล่ของเฉินเซี่ยงพร้อมหัวเราะพูดได้ดี ผู้เฒ่าหนิวมันเหมือนกับลูกศิษย์ของท่านชำนาญในการต่อสู้ที่ด้วยเท้าแต่พวกเราถนัดต่อสู้ด้วยกำปั้นเมื่อท่านออกกฎให้ใช้เท้าต่อสู้พวกเราย่อมพ่ายแพ้เป็นธรรมดาหลู่หญิงพยักหน้ากล่าวถูกต้อง พวกเขาได้พ่ายแพ้ลงแล้วจึงคิดที่จะกู้หน้าของตนเองกลับคืนโดยเร็วแม้จะมีหลายคนกำลังคิดว่าพวกเขาพยายามหาข้ออ้างที่จะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่สิ่งที่พวกเขากล่าวอ้างนั้นมีความสมเหตุสมผลการแข่งขันเมื่อครู่นั้นยังไม่ได้ชี้วัดถึงความเก่งกาจในการปรุงยาที่แท้จริง ชูหงชิงหัวเราะเบาๆน้องชายเจ้าอาจจะยังไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญทั่วๆไปมักจะปรุงเม็ดยาจุดประกายได้ไม่เกินสองเม็ด สำหรับลูกศิษย์ของตาเฒ่าหลู่สามารถปรุงมันได้สามเม็ดย่อมหมายความว่าเขามีการซักซ้อมจนชำนาญเช่นเดียวกับลูกศิษย์ของตาเฒ่าหนิวที่ชำนาญในการปรุงเม็ดยาจุดประกายเช่นกัน ดังนั้นการแข่งขันครั้งนี้จะสามารถชี้ให้เห็นถึงความเก่งกาจของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะพูดอย่างไรหลายคนก็รู้ได้ว่าชูหงชิงกำลังเอ็นเอียงและเข้าหนิวห่าวทางด้านเฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นเพราะนางจะพยายามกระตุ้นให้หลู่หญิงโกรธเคืองหรือเป็นเพราะนางมีความสนิทสนมกับหนิวห่าวกันแน่ หากว่าตัวข้าสามารถปรุงมันได้ ห้าถึงหก เม็ดเขาจะไม่พ่ายแพ้อย่างย่อยยับหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาคิดว่าการปรุงเม็ดยาจุดประกายจะไม่ได้ยากเย็นสำหรับเขาแม้ว่าตนเองจะไม่เคยปรุงมันสักครั้งก็ตามที ฮ่าฮ่าฮ่าหนิวห่าวหัวเราะลั่นเจ้าหนุ่มนี้โอ้อวดเกินความเป็นจริงทุกคนอย่าได้ถือสาและอย่าหัวเราะเยาะเขา ชูหงชิงหัวเราะคิกคักแม้แต่ตาเฒ่าหลู่ที่ยืนอยู่ข้างเจ้ายังไม่สามารถปรุงได้ ห้าถึงหก เม็ดจะนับประสาอะไรกับคนอื่นๆกระทั่งท่านประมุขนิกายวิญญาณอัคคียังไม่สามารถทำได้ เด็กเหลือขอที่เพิ่งออกมาจากป่าเขาควรจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่าเพ้อฝันเข้าข้างตนเองจนเสียผู้เสียคน ยู่หยานแค่นเสียงทันทีเมื่อได้ยินถ้อยคำของชูหงชิง แล้วถ้าข้าทำได้จริงๆจะเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงมั่นใจอย่างที่สุดเนื่องจากเขาสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาผสานกระดูกและเม็ดยาก้าวกระดูกได้จนถือเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาถ้าจะรวมทั้งสองเข้าด้วยก็สมควรไม่เป็นเรื่องที่ยากเย็นนัก นิ้วห่าวหัวเราะพร้อมกล่าวเทพีแห่งนิกายวิญญาณอัคคีกล่าวได้ถูกต้องแล้วเจ้าต้องรู้ด้วยว่านางเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปรุงยาที่สำคัญวิธีการปรุงยาของนางไม่ด้อยไปกว่าข้าด้วยระดับของนางหลายคนควรเรียกนางว่าปรมาจารย์อาวุโส เฉินเซี่ยงไม่นึกเลยว่าเทพีแห่งนิกายวิญญาณอัคคีนั้นจะมีสถานะสูงส่งเช่นนี้ ตาเฒ่าหนิวเจ้าอย่าเรียกข้าเหมือนกับเป็นหญิงชรา ชูหงชิงหัวเราะเบาๆอย่างไรก็ตามข้าหวังว่าตาเฒ่าหลู่จะทำตามกฎ เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวพวกท่านยังไม่ตอบคำถามของข้าเมื่อครู่ก่อนข้าถามว่าหากปรุงเม็ดยาจุดประกายได้ ห้าถึงหก เม็ดพวกท่านจะว่าอย่างไร ยู่หยานกำลังสงสัยว่าเฉินเซี่ยงได้ดื่มสุรามาก่อนหน้านี้หรือไม่เหตุไฉนถึงยังคงยึดติดอยู่กับประเด็นนี้ถึงจะอย่างไรเขาก็ไม่คิดที่จะกล่าวขัดเขาเจ็บไหล่ของเฉินเซี่ยงปรามไว้เพียงเล็กน้อย ถ้าเจ้าทำได้ย่อมหมายความว่าเจ้าเก่งกาจกว่าประมุขนิกายวิญญาณอัคคีของพวกเราก็เอาสิหากว่าเจ้าปรุงมันได้จริงๆข้าจะยอมเป็นบ่าวคอยรับใช้ของเจ้าข้าจะคอยปรนนิบัติเจ้าอย่างดีชูหงชิงกล่าวพร้อมยิ้มเยาะ ฮ่าฮ่าหนิวห่าวหัวเราะเสียงเสียงดังหากว่าเจ้าประสบความสำเร็จข้าผู้เฒ่าหนิวจะยอมรับเจ้าเป็นอาจารย์ อย่างไรก็ตามถ้าเจ้าทำไม่ได้จะต้องมาทำงานในร้านของข้าเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีตกลงไหม เฉินเซี่ยงไม่พูดพร่ำทำเพลงเขานำสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาผสานกระดูกในชั้นราชันออกมาเนื่องจากเขาได้เห็นสมุนไพรเทพชั้นราชันในการประชันปรุงยาเมื่อครู่ก่อน แต่ในยุคสมัยนี้มันคือสมุนไพรส่วนผสมในการปรุงยาเม็ดยาสวรรค์ นี่เจ้าเอาจริงหรือนี่ ชูหงชิงกล่าวถามสีหน้ายิ้มแย้ม หวังว่าเทพีแห่งนิกายวิญญาณอัคคีจะไม่กลับคำพูด เฉินเซี่ยงกล่าวก่อนจะหันไปพูดกับหลู่หญิงว่าผู้เฒ่าหลู่ข้าขอยืมผลไม้สองชนิดที่เป็นส่วนผสมเหล่านั้น หลู่หญิงแสดงสีหน้าอึดอัดใจแต่แล้วเขาก็ควักผลไม้ทั้งสองชนิดให้กับเฉินเซี่ยงซึ่งเขาต้องการดูว่าเฉินเซี่ยงเข้าใจในวิธีการปรุงยาจริงๆหรือไม่ น้องชายเจ้าเป็นนักปรุงยาจริงๆหรือ สมุนไพรเหล่านี้เจ้าซื้อมันมาด้วยเงินหยกหนึ่งพันที่ข้ามอบให้อย่างนั้นหรือ ยู่หยานกล่าวถามก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยสอบถามเขาเกี่ยวกับเรื่องการปรุงยาซึ่งตอนนั้นเขาคิดว่าเฉินเซี่ยงแทบจะไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำทว่าไม่กี่วันมานี้เฉินเซี่ยงเหมือนกับได้อย่างถึงวิธีแห่งการปรุงยาเสียอย่างนั้น พี่ชายยู่ท่านคอยดูก็แล้วกันเฉินเซี่ยงรับสมุนไพรส่วนผสมจากหลู่หญิงจากนั้นจึงหันไปกล่าวกับชูหงชิงและหนิวห่าวว่าผู้อาวุโสทั้งสองหากข้าต้องการท้าทายพวกท่านคงไม่ปฏิเสธใช่หรือไม่ เมื่อครู่พวกท่านได้เดิมพันกับข้าไว้แล้วหากไม่ประชันกับข้ามันจะไม่หมายความว่าพวกท่านกำลังล้อเล่นหรอกหรือ ชูหงชิงเดินเข้ามาใกล้กับเฉินเซี่ยงนางร่อนจมูกไปมาอยู่พักหนึ่งจึงกล่าวเจ้าไม่ได้มีกลิ่นสุราติดตัวหมายความว่าเจ้าไม่ได้ดื่มมาท่าทางของเจ้าก็ดูไม่เหมือนคนเมา พวกท่านจะยืดเยื้อไปถึงเมื่อไหร่ ข้าจะเมาหรือไม่เมาสติดีหรือไม่ดีนั้นเราจะได้รู้กันในไม่ช้าเฉินเซี่ยงยิ้มยกมุมปาก ทันทีที่ได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงหลายคนที่มุงดูอยู่ต่างประหลาดใจกันทั่วหน้ามีคนไม่น้อยเริ่มรู้สึกหมั่นไส้และต้องการจะเห็นใบหน้าแห่งความพ่ายแพ้ของเฉินเซี่ยงเนื่องจากรูปลักษณ์ของเขายังเป็นเด็กเหลือขออีกทั้งท่าทางและวาจายังหยิ่งผยอง การประชันเพียงการปรุงยาหนึ่งเตาแต่จะได้คนคอยปัดกวาดเช็ดถูเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีถือเป็นเรื่องเกินคุ้มหนิวห่าวพับแขนเสื้อขึ้นทันทีจากนั้นจึงนำเตายาและสมุนไพรออกมา เมื่อเจ้าพ่ายแพ้เจ้าจะต้องออกไปวิ่งรอบอาณาเขตเทพแห่งเตาอัคคีแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับข้าแล้วชูวงชิงยิ้มซุกซนพร้อมนำเตาหยกสีครามออกมาจัดตั้ง แล้วเตายาของเจ้าอยู่ไหน ชูหงชิงกล่าวถามอย่าบอกนะว่าเจ้าไม่มีเตาปรุงยา ยาไร้ค่าแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เตาปรุงยาเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างหยิ่งผยองท่าทีของเขาในยามนี้ค่อนข้างเร่งระฝ่าเท้าได้ดีนักแลทว่าหลายคนมองว่าเขาสติไม่ดีจึงไม่คิดถือสา เฉินเซี่ยงจะไม่ใช่เตาเทพพิพรังสังสรรค์และแม้ว่าเขาจะมีเตาเทพเก้าสวรรค์แต่เขารู้สึกว่ามันอาจมีความเกี่ยวข้องกับยุคสมัยนี้จึงไม่ต้องการจะใช้งานมัน ส่วนเตาปรุงยาอื่นๆก็ดูได้เกินไปจึงไม่คิดใช้งานขณะนี้เขาเลือกใช้เตาหลอมจำแลงที่สามารถควบคุมความเสถียรได้ดี มันบ้าอะไรกันเขาไม่ใช้เตาปรุงยาสกัดกลั่น ลูกศิษย์ของหลู่หญิงขมวดคิ้วกล่าวถาม การไม่ใช้เตาปรุงยาสกัดกลั่นย่อมหมายความว่าการปรุงยาอยู่ในระดับสูงหลู่หญิงกล่าวขึ้นไม่รู้เลยว่าด้วยเหตุผลอันใดถึงทำให้หลู่หญิงคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้เป็นคนสติไม่ดี ตาเท่าหนิวพวกเราเร่งปรุงยาให้เสร็จสิ้นไม่ต้องไปสนใจเขาชูหงชิงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง เริ่มได้ หลู่หญิงตะโกนขึ้น ทันทีที่เสียงตะโกนดังขึ้นหนิวห่าวและชูหงชิงเริ่มลงมืออย่างเร่งรีบทางด้านเฉินเซี่ยงเปิดใช้งานเนตรแก่นวิถีมองสังเกตด้านในเตาปรุงยาของทั้งสอง การใช้งานสกัดกลั่นแตกต่างกันอีกแล้ว หลังจากที่ชูหงชิงนำสมุนไพรลงไปในเตายา นางได้แช่แข็งสมุนไพรเหล่านั้นก่อนจะนำมาบดขยี้ พลังน้ำแข็งของนางค่อนข้างแปลกประหลาด เมื่อได้มาเป็นเศษน้ำแข็งจะใช้เปลวเพลิงละลายมันทว่าสมุนไพรกลับไม่ได้รับความเสียหาย ส่วนหนิวห่าวยังคงใช้การสกัดกลั่นรูปแบบเดียวกับศิษย์ของเขานั่นคือการใช้พลังเทพที่พิเศษห่อหุ้มสมุนไพรเอาไว้ก่อนจะเริ่มการหลอมกลั่นสมุนไพร เฉินเซี่ยงพิจารณาการสกัดกลั่นของทั้งสองอย่างละเอียดเสร็จสรรพจึงขับเคลื่อนพลังเพื่อจัดตั้งเตาหลอมจำแลงเขาลงมือยัดสมุนไพรส่วนผสมลงไปพร้อมเริ่มการปรุงเม็ดยาจุดประกายด้วยวิธีการในแบบฉบับของตนเอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ